โอ้ครับ สวัสดีครับ
อ้าวธนกฤตเป็นอะไรมาเหรอคะ
ลิ้นผมรับรสไม่ได้เลยครับ
โอเคได้อะแลบลิ้นมา
ครูนี่มันขี้ไก่นี่นะ
นั่นไงเธอหายแล้วจ่ายค่ารักษามาเลยหนึ่งร้อย ไว้มาใช้บริการใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครู สวัสดีครับครู
อ้าวธนกฤตมาอีกแล้วเป็นอะไรมาอีกคะ
สมองผมจำอะไรไม่ค่อยได้เลยครับหลงหลงลืมลืม
โอเคได้มาแลบลิ้นมา
ครูนั่นมันกระเป๋าขี้ไก่นี่นะ
นั่นไง ความจำเธอกลับมาแล้วจ่ายค่ารักษามาเลยหนึ่งร้อย
สวัสดีครับ
อ้าวธนกฤตมาอีกแล้วเหรอเป็นอะไรมาอีกเนี่ย
ตาผมเป็นอะไรไม่รู้ครับ มันพักๆมัวๆแล้วมืดไป
อันนี้คือครูรักษาไม่ได้จริงๆเดี๋ยวครูจะยอมจ่ายเธอหนึ่งพันเลย อ่ะ
อ้าวครูนั่นมันแบงค์ยี่สิบนี่นะ
นั่นไง ตาเธอกลับมามองเห็นได้ชัดแล้วจ่ายค่ารักษามาเลยหนึ่งร้อย
ครับ
ขอบใจมากนะลูกโอกาสหน้ามาใช้บริการบ่อยๆนะ